ตึกตึกโอ้ยดูยังไงก็ไม่เหมือนลูกไก่อะ
โอ้ยเธอนี่ไม่มีจินตนาการเลยนะเนี่ย
เอาแล้วมันเหมือนตรงไหนอะดูดิดาวมันก็เหมือนกันหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีหนึ่งสองสามจึ๊ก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 
อ่ะ ดูตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหม
ไหนไหน
นู่นนู่นนู่นตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าดาวเซีย
ดาวเสีย
อืม
มีที่ไหนดาวเสียเกิดมาไม่เคยได้ยิน
เรียนหนังสือมาปะเนี่ยดาวเซียไงอีกชื่อหนึ่งก็ดาวหมีใหญ่
เรียน รอชื่อพ่อฉันเหรอ
ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นดาวเซีย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปังตอ
อืม
เอากีตาร์มาไม่ใช่เหรอ
อืม
เล่นดิ
เล่นทำไมออกมาเป็นพ็อปเฉย
เอาถามจริงไม่ไม่ได้จะเล่นกีตาร์ให้ฉันฟังเหรอ
ๆอ๋อ เออไม่อะ
โอเคตามใจ ไม่เล่นก็อย่าเล่น
อ่า เล่นก็ได้ เต็นท์ก็ต้องกางให้ข้าวก็ต้องทำให้กีตาร์ก็ต้องเล่นให้อีกเยี่ยมจริง
เฮ้ยอย่าบ่นนะ
อ่ะ โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอเฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป หมาที่นี่เขาหอนเป็นเพลงเลยเหรอวะ
นั่นน่ะดิ อุ้ย จะจะมีอะไรออกมาปะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง พอใจยัง
พอใจแล้วพอมาก เพิ่งเคยเห็นเธอเล่นกีตาร์เนี่ย
ก็ไม่ได้เล่นนานอยู่นะ สปอย
หืม ว่าไง
เราลองมาคบกันดูไหม คือ ฉันก็อาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดสำหรับเธอนะแต่ว่า ฉันก็เชื่อว่าที่ผ่านมา ฉันก็ ทำให้เธอมีความสุขไม่แพ้ใครเหมือนกัน
อืม
แต่จริงๆถ้าถ้าเธอจะปฏิเสธอะไม่ไม่เป็นไรเลยนะเพราะว่าฉันก็เข้าใจฉันก็ไม่โกรธแล้วก็ฉันแค่อยากพูดก่อนที่ พี่บูมจะมาขอเธอกลับไปคบอะ
จริงๆแล้วอ่ะ พี่บูมเขาเพิ่งขอฉันคบอ่ะ
จริงเหรอ ไม่เป็นไร
แต่ว่า ฉันก็ ไม่ได้ตอบตกลงอ่ะ
จริงอะ
อืม
ถามจริง
จริง
ไม่ได้ตอบตกลงกลับไปคบกับพี่บูม
อืม
จริงเหรอ
จริง
ทำไมอะ
ก็ฉันไม่ได้ตอบตกลงคบกับพี่บูมไง ก็แปลว่าฉันโสดไง นี่เธอไม่ได้จะขอฉันเป็นแฟนเหรอ หึ
อืม
อืม
ยังไง
เธอก็พูดสิ
เธอจะเป็นแฟนกับฉันไหมเนี่ย จริงเหรอ
อืมฉันจะลองคบกับเธอดู ได้
เจ็บ
อืม
จริงเหรอ
จริง เฮ้ยฉันอยากมีความสุขมานานแล้ว
ขอบคุณนะ
อืม
สปอย
หืม
ฉันรักเธอนะ เสียงหมาที่ไหนวะ
มึงจะร้องทำไม นี่ทำลายบรรยากาศเขา
ดีจังเลยเนาะ คืนนี้เนี่ยต่อให้หนาวไงฉันก็มีคนให้กอดแหละ
ใคร
หืม
ใคร
เธอไง
ใครบอกว่าจะให้กอด
อ้า
บ้าเหรอ
งั้นเธอกอดฉันแทนก็ได้ฉันให้กอด
โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว
เฮ้ยปังตอทำตัวเท่ดีอะนะ กางเต็นท์ตั้งแคมป์ เล่นกีตาร์ ตื่นเช้ามาดริปกาแฟ เฮ้ยหล่อว่ะ เฮ้ย
จะไม่ให้เท่ได้ไงล่ะคะก็เนี่ยแฟนสปอยเองค่ะ